สวัสดีค่ะทุกคน大家好วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคำศัพท์น่ารู้เป็นภาษาจีนกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เฟซบุ๊ก นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า 脸书 脸书 ไลน์ ค่ะ 连我连我 ต่อมาค่ะคนจีนใช้กันนะคะ 微信微信 Google ค่ะ 谷歌 谷歌 download ค่ะ 下载软件下载软件 set up ค่ะ 安装软件安装软件 เกมค่ะ 游戏游戏 เว็บไซต์ค่ะ 网站网站 ค้นหาค่ะ 搜索搜索 GPS นำทางค่ะ GPS 导航 GPS 导航 ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ 再见。